สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้หญิงที่มีคุณค่า คือผู้หญิงที่มีศีลธรรมและมีจิตวิญญาณ เรื่องนี้นะคะ ยโสธราต้องการที่จะนำมาเสวนา อาจจะเป็นวิชาการนิดหนึ่ง แต่มันมีประโยชน์กับความเป็นผู้หญิงอย่างเราๆ นะคะ มีประโยชน์อย่างไร เพราะเราเลือกที่จะสร้างคุณค่าให้กับตัวของเราเอง เราเลือกที่จะทำอะไรให้กับตัวของเราเอง ให้ดูดี ดูเพอร์เฟกต์ ดูงาม คนอื่นจะคิดกับเราอย่างไรเราไม่สน แต่เราจะต้องมี เขาเรียกว่าเราจะต้องมีบรรทัดฐานชีวิต เราจะต้องมีกรอบชีวิต และเราจะต้องมีเป้าหมาย มีความมุ่งมั่นในชีวิต เราถึงจะมีความเลอค่า ไม่มีใครรักเรา เราต้องรักตัวเอง ไม่มีใครให้เกียรติเรา เราต้องให้เกียรติตัวเอง ไม่มีใครให้คุณค่าเรา เราต้องให้คุณค่าตัวเราเอง และเราต้องมองคุณค่าของเราออกว่า คุณค่าของเรานั้นเราจะเลือกสร้างอย่างไร และเราจะเลือกทำอย่างไรให้มันดีขึ้นมาได้ เพื่ออะไรคะ เพื่อตัวของเราเอง ไม่ใช่เพื่อใครเลย โลกนี้น่าอยู่เสมอ ถ้าเราเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนความคิด ชีวิตเปลี่ยน ถ้าเรามีความคิดเดิมๆ เราก็จะอยู่แบบเดิมๆ นะคะ เราลองมาฟังดูซิว่าผู้หญิงที่มีคุณค่าคือผู้หญิงที่มีศีลธรรมและจิตวิญญาณ มีความสำคัญอย่างไร ความดีนะคะ ความซื่อสัตย์ และศรัทธาในสิ่งที่ดีงามถูกต้องเป็นเสน่ห์สูงสุดของผู้หญิง เพราะศีลธรรมคือเกราะแห่งเกียรติ ศีลธรรมคือเกราะแห่งเกียรติที่ทำให้คนอื่นเคารพเรา แม้นเราไม่ได้สวยสะดุดตา ก็ยังสง่างามในใจของคนอื่นได้เสมอ จำไว้คำนี้นะคะ แม้นเราไม่ได้สวยสะดุดตา แต่ก็ยังสง่างามในใจของคนอื่นเสมอ เรามาวิเคราะห์เรื่องนี้กันนะคะ ผู้ชายรักเพราะเรามีจิตใจมั่นคงในความดี คนรอบข้างหลงเพราะเรามีความจริงใจ และผู้คนสนใจเพราะเรามีแสงสว่างแห่งชีวิตที่ไม่เหมือนใคร เราสามารถให้แสงตนเองได้ ไม่ต้องไปขอแสงจากคนอื่น เราสามารถเปล่งประกายได้ ไม่ต้องไปให้คนอื่นมาเปล่งประกาย ไม่ต้องไปวิ่งเต้น ดิ้นรนไปถ่ายรูปกับดาราคนนั้น ไปถ่ายรูปกับคนดังคนนี้ ไม่จำเป็น เราสามารถสร้างตัวเราให้ดังขึ้นมาได้ ให้เด่นขึ้นมาได้ ให้ดีขึ้นมาได้ ให้ประกายขึ้นมาได้ในแบบฉบับของเรานั่นเอง ยกตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างให้เห็นในประเทศไทยเลยนะคะ ผู้หญิงที่มีคุณค่าคือผู้หญิงที่มีศีลธรรมและจิตวิญญาณที่งดงาม ท่านเนี้ยเป็นท่านที่อาจารย์เนี่ยเป็นไอดอลของอาจารย์ และอาจารย์ให้ความเคารพและรักท่านมากนะคะ เคารพและรักท่านมาก ตัวอย่างท่านนี้ที่